VARshot Scoop ตอนเฟอร์กี้ปรมาจารย์ชั้นครูที่ยังมีลมหายใจ ในช่วงเกือบสามทศวรรษที่ผ่านมาวงการลูกหนังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากโดยเฉพาะการแข่งขันของแต่ละทีมพยายามยกระดับของตนเองให้มีศักยภาพพอที่จะได้ลิ้มลองความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนอกจากการวางระบบโครงสร้างของสโมสรหรือจะเป็นการบริหารการจัดการภายในรวมทั้งการพัฒนานักเตะของเยาวชนในสโมสรทุกองค์ประกอบนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการนำไปสู่เป้าหมายตามที่ต้องการ หลังจากนี้แล้วผู้เป็นเบื้องหลังของแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการพาสโมสรก้าวขึ้นไปอย่างจุดสูงสุดนั่นก็คือผู้จัดการทีมนั่นเอง ในปัจจุบันมียอดผู้จัดการทีมที่เป็นที่รู้จักกันในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นเจอเก้นคล็อป เป๊ป กวาร์ดิโอลาโจเซ่ มูรินโญ่ เซเนดิน ซีดาน อันโตนิโอ คอนเต้ ดิเอโก ซิเมโอเน่ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนเป็นยอดผู้จัดการทีมที่มีความสำเร็จที่เป็นประจักษ์แก่สายตาแฟนบอลอยู่แล้วแต่ทว่ายังไม่มีผู้จัดการทีมรายใดที่ได้รับการยกย่องและเคารพจากคู่แข่ง รวมทั้งแฟนบอลทั่วโลกได้มากที่สุดซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการฟุตบอลเรากำลังพูดถึงยอดกุนซือแห่งยุค เก้าสิบ นั่นก็คือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน กุนซือที่นำความความสำเร็จอย่างมากมายให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองโดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก ต่อจากรอนแอตกินสันเฮดโค้ชในสมัยนั้นที่ต้องกระเด็นตกเก้าอี้ไปถึงแม้ว่าเขาจะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ก็ตาม ตอนนั้นเฟอร์กี้ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากแฟนบอลเรดอาร์มี่เป็นอย่างมาก แต่ความยากลำบากของเฟอร์กี้ไม่ใช่เพียงเท่านั้นเมื่อยุคนั้นมีลิเวอร์พูลคู่อริตลอดกาลที่ครองความยิ่งใหญ่ในประเทศอยู่ยังไม่นับอาร์เซนอลและเอเวอร์ตันที่เป็นสองทีมที่เข้ามาท้าชิงอีกด้วย ในช่วง สิบแปด เดือนแรกของการคุมทัพปีศาจแดงดูเหมือนจะราบรื่นไม่มีปัญหาใดๆภายหลังฤดูกาลนั้น ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องประสบปัญหาอีกครั้งเมื่อทีมปีศาจแดงปาชัยให้กับเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ขาดลอย ห้า ประตูต่อหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าแปดเก้า การพ่ายแพ้ในครั้งนี้ส่งผลให้กระแสแฟนบอลของทีมเรียกร้องให้ปลดเฟอร์กี้ออกจากตำแหน่ง ซึ่งปีนั้นทีมปีศาจแดงจบแค่เพียงอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางเท่านั้นแต่บอร์ดบริหารยังคงเชื่อมั่นในตัวเฟอร์กูสันให้อยู่พิสูจน์ฝีมือต่อไป หลังจากนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อการกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองของสโมสรอีกครั้ง หลังจากนั้นแค่เพียงสองปีถ้วยใบแรกของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของเฟอร์กูสันก็เกิดขึ้นในเกมที่เอาชนะคริสตัลพาเลซในรอบชิงชนะเลิศนัดรีเพลย์ถ้วยฟุตบอลเก่าแก่อย่าง เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และต่อมายังสามารถคว้าแชมป์วินเนอร์คัพลบคำสบประมาทด้วยการโค่นบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งสเปนในนัดชิงชนะเลิศที่รอตเทอร์ดัมได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามการเป็นแชมป์ลีกอังกฤษยังเป็นรายการใหญ่ที่สุดที่สโมสรต้องการ ซึ่งเฟอร์กี้รู้ดีอยู่แก่ใจแต่ความหลังที่นำพาทีมเป็นแชมป์ลีกสูงสุดยังคงล้มเหลวอีกเช่นเคยเมื่อถูกลีดยูไนเต็ดปาดหน้าคว้าแชมป์ไปในที่สุดถึงแม้จะผิดหวังกับแชมป์ลีกแต่ปีนั้นก็ยังมีถ้วยลีกคัพเป็นรางวัลปลอบใจ จนกระทั่งการเข้ามาของอีริกคันโตนากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่ทีมดึงตัวมาจากลีดยูไนเต็ดด้วยค่าตัวเพียงหนึ่งล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวสูงในเวลานั้น แต่หลังจากนั้นกองโตก็กลายเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญของเฟอร์กี้ในการไล่ล่าแชมป์ที่ทีมปีศาจแดงตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบหก ปีด้วยการเถลิงแชมป์พรีเมียร์ชิพได้สำเร็จในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม แต่ว่าในฤดูกาลถัดมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องหมดสิทธิ์ในการใช้งานคันโตนาหลังไปทำวีรกรรมก้องโลกด้วยการกระโดดถีบแฟนบอลคริสตัลพาเลซซึ่งการขาดนักเตะที่ทีมจะขาดไม่ได้เลยทำให้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อการป้องกันแชมป์ จนในเกมสุดท้ายของฤดูกาลปีศาจแดงพลาดท่าแบล็กเบิร์นโรเวอร์จนชวดแชมป์ในท้ายที่สุด พอในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แฟนบอลต้องช็อกกันทั่วหน้าเมื่อกุนซือสกอตแลนด์ผ่าตัดเปลี่ยนทีมชุดใหญ่ด้วยการขายนักเตะชื่อดังอย่างพอลอินส์ มาร์คฮิว อังเดเชลสกี้ออกไปจากทีมแล้วหันมาใช้ดาวรุ่งขึ้นมาจากเยาวชนของสโมสรอย่างเดวิดเบคแฮม สองพี่น้องเนวิล พอสโค และนิกกี้บัตในเวลานั้นกูรูนักวิจารณ์ทั้งหลายมองว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งทั้งทีมคงไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแต่สุดท้ายทีมดาวรุ่งกลุ่มนี้หักปากกาเซียนด้วยการคว้าสามแชมป์ได้อย่างสุดยอดในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่เป็นความทรงจำของแฟนบอลทั่วโลกและทีมผีแดงได้จดจำความยอดเยี่ยมครั้งนี้ไปอีกนานแสนนานจากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ทำให้เฟอร์กูสันได้รับยศพระราชทานตำแหน่งเซอร์ อย่างไรก็ตามวันเวลาผ่านไปกลุ่มลูกหม้อที่รวมกันคว้าสามแชมป์เริ่มโรยราตามอายุทัพอสูรแดงมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่อีกครั้งโดยมีดาราชูโรงอย่างเวนรูนี่ย้ายมาจากเอเวอร์ตันและคริสเตียโนโรนัลโดที่เฟอร์กี้ดึงตัวมาจากทีมสปอร์ติ้งลิสบอนคาร์ลอสเตเวส ที่ถูกดึงมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเวลาต่อมาทั้งสามผนึกกลายเป็นกลจักรถล่มประตูทำให้แมนยูคว้าดับเบิลแชมป์อย่าง ยู ซี แอล และพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในปี สองพันแปด แต่ในฤดูกาล สองพันเก้า ก็เกิดเหตุช็อกโลกอีกครั้งจากการย้ายทีมสุดฮือฮาของคริสเตียโนโรนัลโดตัดสินใจอำลาทีมไปซบเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวแพงที่สุดในโลกถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์และอีก สี่ ปีคาร์ลอสเตเวสก็ย้ายไปอยู่กับทีมร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในที่สุดแต่ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะในทีมอยู่บ่อยครั้งทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเดินอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เช่นเดิมและยังคงตอกย้ำความเป็นเจ้าแห่งยอดทีมยุโรปด้วยการคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกสองสมัยในปี สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสาม ซึ่งในฤดูกาล สองพันสิบสาม เฟอร์กี้ได้คว้าตัวโรบินฟานเพอร์ซี่กองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์มาจากอาร์เซนอลจนกลายเป็นกุญแจสำคัญพาทีมคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ ยี่สิบ ล้มสถิติลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ สิบแปด สมัยได้สำเร็จ ซึ่งการคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ถือเป็นถ้วยแชมป์ทิ้งท้ายของเฟอร์กูสันก่อนเจ้าตัวจะลงจากตำแหน่งในที่สุดโดยการลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมปีศาจแดงของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันถือเป็นเรื่องที่น่าใจหายสำหรับแฟนบอลเรดอาร์มี่อย่างมาก หลังจากนั้นมาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยได้กลับไปอยู่ในจุดสูงสุดเหมือนเช่นในอดีตอีกเลย หลังจากนั้นทีมปีศาจแดงก็เปลี่ยนผลัดกุนซืออยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นเดวิดมอย หลุยส์ฟันกาล โจเซ่มูรินโญ่ ที่ยังไม่มีใครทำผลงานได้เทียบชั้นกับยอดกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ชาวสกอตแลนด์ได้เลย ในปัจจุบันทีมแมนยูอยู่ภายใต้การคุมทีมของโอเล่กูน่าโซชาซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นของทีมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นวี่แววว่าจะกลับมาครอบครองความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ถึงกระนั้นเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าเฮดโค้ชชาวนอร์เวย์รายนี้จะพาทีมกลับมาคว้าถ้วยแชมป์ประดับตู้โชว์ในสโมสรได้อีกหรือไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินชนกับความสำเร็จมากมายได้เพราะมีชายที่ชื่อเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยู่เป็นแม่ทัพและด้วยความทุ่มเทในการคุมทีมข้างสนามรวมถึงการกระตุ้นลูกทีมในห้องแต่งตัวของเขาคงเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำได้ขึ้นใจของแฟนบอลทีมปีศาจแดงในยามที่คิดถึงชายผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีและเป็นที่รักของเหล่านักเตะที่ได้ร่วมงานถึงแม้ว่าเฟอร์กี้จะไม่ได้ทำหน้าที่คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วก็ตามแต่ชื่อของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ยังตาตึงอยู่ในใจแฟนบอลทั่วโลกไม่มีวันเสื่อมคลาย หากชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน varshot ดอท คอม ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ